สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับ ลาว VIP นะครับ วันที่ 7 มกราคม 2568 นะลาว VIP ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับ วันนี้วันอังคารนะครับสีชมพูนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านครับ ขออภัยครับ ช่อง VIP tammada นะครับนำเสนอเนาะ เราไปชมกันเลยดีกว่า เมื่อวานนี้ก็เข้านะ เด้งด้วยนะครับ วันนี้เมื่อวานนี้1 2 3 0 1 2เนาะ มาหมดเลย0 กับ 1ครับ ตอนนี้ก็1 2 3นะครับเน้นที่1นะ1 7 3 7นะครับ1 8 3 8 1 9 3 9 1 0 3 0 3 2นะครับ แล้วก็13กันไว้ด้วยนะ เราเน้นที่1นะครับอันนี้4เนี่ยครับเด่นนะ เด่นจะอยู่ในกรอบนี้นะ เราเน้นที่1แล้วก็ดูสาย1นะครับ1นะครับ 1อันนี้คือชุดวินนะครับวินใครชอบ2ก็2มาผสมใส่ด้วย ครับ โอเคนะครับ ตามนี้เลยครับลาว VIP นะครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว จุดเอานะครับแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ โอเคนะครับตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จนมาเด้งๆบนล่างเลยนะครับโชคดีโชคดีนะครับสวัสดีครับ